สวัสดีครับ ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มาแนะนำรถกระบะดีๆ น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับเป็น MG นะครับ EXTENDER นะครับ ตัว Grand X นะครับตัวท็อปสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มากับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม พร้อม Daylight นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับผม ล้อแม็กพร้อมบันไดข้างมาครบเลยนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมกุญแจตัวรุ่นนี้จะเป็นตัวกุญแจ keyless นะครับผม เดี๋ยวดูด้านท้ายกัน ตัวนี้นะครับมาพร้อมแผงข้างประตูนะฮะ หนังเดินด้วยด้ายแดงนะครับ กระจกปรับพร้อมพับไฟฟ้านะครับผม คันนี้เป็นระบบ push start ครับผม ครับตัวดูพวงมาลัยนะครับผม มี multifunction นะครับผม ด้านนี้ปุ่มรับโทรศัพท์นะครับ ปรับเสียงเครื่องเสียงได้นะครับ ที่สำคัญคันนี้ เลขไมล์เพียง 4,238 กิโลเมตรเท่านั้น นะครับ ถือว่าใหม่มากๆ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ถ้าได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับผม ตัวพวงมาลัยนะครับผม เป็นหนัง เดินด้วยด้ายแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเสียงเป็นจอนะครับผม แอร์ดิจิตอลนะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ใหม่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งตอนท้ายกันครับผม ที่นั่งตอนท้ายนะครับหุ้มหนังเหมือนกันเดินด้วยด้ายแดงเหมือนกันนะครับ เบาะคันนี้นะครับ ยังไม่เคยมีใครมานั่งเลยนะฮะ ฟองน้ำนะครับ แถมคันนี้นะฮะ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผม พร้อมที่ชาร์จนะครับ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม ครับลองดูนะครับตะเข็บน็อตต่างๆนะครับผม ไม่ใช่รถอุบัติเหตุไม่ใช่รถชนอะไรมานะครับรับประกันนะครับระบุสัญญานะครับเต็นท์เรานะครับ รอยแต้มแต่สูงแต่สีนะฮะ อยู่ครบเลย นะครับ ดูตะเข็บฝากระโปรงนะครับผม ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับคันนี้ นะครับ ราคา 567,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจวันนี้นะฮะเรามีโปรโมชั่นดีๆนำเสนอนะครับคันนี้นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นนะครับผม 7,000 บาท นะครับผม ลองมาดูได้นะครับผม ถ้าสนใจยังไงติดต่อเบอร์เซลล์ของเราได้นะฮะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ pcccar.com นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ